ต่อไปคือคัมภีร์อติสาร
ว่าด้วยลักษณะอติสารสองจำพวก คือ ปัจจุบันกรรมอติสาร และโบราณกรรมอติสาร ปัจจุบันกรรมอติสารมีหกจำพวก คือ อุทรวาทอติสารหนึ่ง สุนทรวาทอติสารหนึ่ง ปัสสยาวาทอติสารหนึ่ง โกฏฐาสยาวาทอติสารหนึ่ง กุจฉิสยาวาทอติสารหนึ่ง อุตราวาทอติสารหนึ่ง
สามารถจำเป็นกลอนได้ดังนี้ อุทรวาทผิงสะดือ สุนทรคือกระหม่อมเปิด ปัสยาป่วงมันเกิด ลมเตลิด อุตราวาท กุจฉิสโหมติดลมให้ระทมเพศอุจาด โกฏฐาสยาวาทหากมิพัดย่อมให้ลง
และโบราณกรรมอติสารจำแนกออกเป็นห้าจำพวก
ตามอชินได้ดังนี้ เสมหอชิน ปิตตอชิน วาตอชิน และสันนิปาตอชิน
คือ อมุธาตุอติสารหนึ่ง รัตธาตุอติสารหนึ่ง ปฉันนธาตุอติสารหนึ่ง มุสกายธาตุอติสารหนึ่ง กาลธาตุอติสารหนึ่ง ลักษณะอติสารอันเป็นปัจจุบันกรรมมี หนึ่ง อุทรวาทอติสาร บังเกิดขึ้นเพื่อขั้วสะดือพอง โดยอำนาจผิงสะดือมิได้แต่ยังเยาว์ และลมกองนี้ติดตัวมาจนโต กระทำให้ท้องขึ้นไม่รู้วาย มักกลายเป็นลมกระษัย บางทีให้ลง ให้ปวดมวน ครั้นกินยาก็หายไป ครั้นถูกเย็นเข้าก็กลับมาอีก ให้ขบ ให้ปวดท้องยิ่งนัก ถ้าจะแก้ใช้ยาแก้อุทรวาทอติสาร
อุทรวาทอติสารมีแก๊กในการจำตัวยา ดังนี้ อติสารอุทร ถอนคนทีสอ ขอเจค้านพลู คู่ผิวมะกรูด อติสารอุทร ถอนคนทีสอ ขอเจค้านพลู คู่ผิวมะกรูด
2. สุนทรวาทอติสาร เกิดแต่กองอุทังคมาวาตา พัดอยู่ในกระหม่อม เมื่ออยู่ในครรภ์มารดากระหม่อมเปิด ครั้นออกจากครรภ์มารดาแล้ว กระหม่อมก็ยังเปิด เมื่อได้3 เดือน กระหม่อมก็ยังไม่ปิด จึงบังเกิดโทษคือ ลมอโทคมาวาตาหย่อน ลมอุทังคมาวาตากำเริบพัดลง มาทำให้ไส้พองท้องใหญ่ คือให้ลงกร่อนแล้วเป็นมูกเลือดปวดมวน ครั้นกินยาปิดก็ให้จุกขึ้นมา กินยาเปิดก็ให้ลงไป โรคดังนี้มักแปลเป็นมาร5 ประการคือ ถ้าจะแก้ใช้ยาชื่อยานวทวารกินแก้สุนทรวาทอติสาร
สุนทรวาทอติสารมีแก๊กในการจำตัวยาดังนี้ อติสารสุนทระชื่อนวทวารลูกจันสัตบุตร ขุดกระทือถือไพรหอมถนอมดีปรีถนำตำกระเทียมเตรียมน้ำมะกรูด อติสารสุนทระชื่อนวทวารลูกจันสัตบุตรขุดหัวกระทือถือไพรหอมถนอมดีปรีถนำตำกระเทียมเตรียมน้ำมะกรูด
3. ปัสยาวาทอติสารมีอาการบังเกิดแต่กองอชิน คือสำแดงกระทำให้ลงไปดุจกินยารุกินอาหารมีอยู่ท้อง ให้อาเจียนมีสีเขียว สีเหลือง สมมติว่าป่วง5 ประการ คือป่วงน้ำ ป่วงสุนัข ป่วงลม ป่วงหิน และป่วงวานอน ถ้าจะแก้ใช้ยาแก้ปัสยาวาทอติสาร
ปัสยาวาทอติสารมีแก๊กในการจำตัวยาดังนี้ อติสารปัสยาปาหนังแรดเผาเอากระเบนด้วยช่วยประคำน้ำตาลกรวดดวดผิวไม้ไผ่ละลายน้ำปูนใส อติสารปัสยาปาหนังแรดเผาเอากระเบนด้วยช่วยประคำน้ำตาลกรวดดวดผิวไม้ไผ่ละลายน้ำปูนใส
4. โกฏฐาสยาวาตาอติสาร ให้เกิดตามลำไส้ ลมจำพวกนี้เลี้ยงสัตว์ทั้งหลาย ถ้าไม่ได้พัดตลอดเมื่อใด ย่อมให้ลงไป บริโภคสิ่งใดก็เป็นสิ่งนั้นออกมา สมมติว่าไส้ตรง ลมกองนี้พัดอุจจาระปัสสาวะ ให้ลงสู่คู่ทวาร คู่ทวารก็เปิด ลมกับทวารหากรู้กันเอง ถ้าไม่รู้กันตราบใด อาการก็แปรไปต่างๆ ถ้าจะแก้ ใช้ยาแก้โกฏฐาสยาวาตอติสาร
โกฏฐาสยาวาตอติสาร มีแก๊กในการจำตัวยาดังนี้ อติสารโกฏฐา การบูรหิง ขิงดีปรีไพ กระสายแคต้ม อติสารโกฏฐา การบูรหิง ขิงดีปรีไพ กระสายแคต้ม
5 กุจิตสยาวาตอติสาร ลมกองนี้เกิดอยู่นอกลำไส้ พัดแต่เพียงคอลงไปทวารหนักทวารเบา เมื่อจะให้โทษ ประมวลเข้ากันเป็นก้อนในท้องแต่อยู่นอกลำไส้ กระทำให้ลงท้องเหม็นคาว แต่ไม่ปวดมวน
เหตุว่าลมกองนี้เป็นเจ้าของทวาร มิได้หยัดทวารไว้ได้
อยู่ๆ ก็ไหลออกมาเอง สมมุติว่าทวารเปิด ถ้าจะแก้ ใช้ยาแก้กุจิตสยาวาตอติสาร
กุจิตสยาวาตอติสารมีแก๊กในการจำตัวยาดังนี้ อติสารกุจิต ปริดลูกจันทน์ กานพลูตาม ขาวดำเทียน เจียนโกศสอ ป่นรอนปูนใส อติสารกุฉิต ปริดลูกจันทน์ กานพลูตาม ขาวดำเทียน เจียนโกศสอ ป่นรอนปูนใส
6 อุตราวาตอติสาร เกิดแต่กองวาโย 16 จำพวก เป็นสาธารณะทั่วไปทุกแห่ง ถ้ามีลงแต่สิ่งเดียว ให้พึงรู้ว่าอาการยังกระทำอยู่ ถ้าลงไปแพทย์วางยาไม่ถูก กลายไปเป็นปวดมวน ปวดมูกเลือด สมมุติว่าเป็นบิด ถ้าจะแก้ ใช้ยาแก้อุตราวาตอติสาร
อุตราวาตอติสาร แก๊กในการจำตัวยามีดังนี้ อติสารอุตรา อาชวดารแจ้ง แต่งยาดังนี้ สารภีเกสรบัว ถัวบุนนาคใส่ ไปดอกฟักทอง และน้องจันแดง แต่งใส่น้ำจันทน์ อติสารอุตราอาชวดารแจ้ง แต่งยาดังนี้ สารภีเกสรบัว ถัวบุนนาคใส่ ไปดอกฟักทอง และน้องจันแดง แต่งใส่น้ำจันทน์ สรุปลักษณะอติสารอันเป็นปัจจุบันกรรม มี อุทรวาทอติสารหนึ่ง สุนทรวาทอติสารหนึ่ง ปัสยาวาทอติสารหนึ่ง โกฏฐาสยาวาทอติสารหนึ่ง กุจจิตสยาวาทอติสารหนึ่ง อุตราวาทอติสารหนึ่ง รวมเป็นหกประการ
สามารถจำเป็นกลอนได้ดังนี้ อุทรวาทผิงสะดือ สุนทรคือกระหม่อมเปิด ปัสยาป่วงมันเกิด ลมเตลิด อุตราวาท กุจฉิตโหมติดลมให้ระทมเพศอุจาด โกฏฐาสยาวาทหากมิพัดย่อมให้ลง